พระธรรมเทศนา พระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน เรื่อง แผนที่ต่างจากภูมิประเทศ ธรรมเมานี้มันมากมาย อตีตาธรรมเมา อนาคตาธรรมเมา ธรรมเมานี้นำมาเป็นตัวสังขาร สังขารกับสมุทัยอันเดียวกันนั่นแหละ กำหนดเข้าไปให้มันเห็นฐีติภูตัง ก็พอแล้วไม่ต้องเอามากมาย ไปยึดเอาอย่างนั้นอย่างนี้ ไปสำคัญมั่นหมายอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นธรรมเมาไปหมด ทำให้รู้จักที่เกิดของธรรม ที่ดับของธรรม ปฏิบัติอยู่อย่างนี้แหละ รู้มากมายตามแผนที่ปริยัติธรรม แล้วปฏิบัติไม่ถูกแผนที่ต่างหาก ต้องวางแผนที่ให้หมด ค้นหาอยู่ในภูมิประเทศจึงใช้ได้ ไม่อย่างนั้นไปยึดเอาอย่างนี้บ้าง อย่างนั้นบ้าง เป็นธรรมเมาไป เวลาเจ็บหลัง เจ็บเอว อริยสัจธรรมเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นในก้อนธรรมอันนี้แหละ ก้อนธรรมโมก็อันนี้แหละ ก้อนธรรมเมาก็อันนี้แหละ ทุกขสัจมันก็เกิดขึ้นอยู่ที่นี่ สมุทัยสัจมันก็เกิดขึ้นในนี้ นิโรธสัจมันก็เกิดขึ้นที่นี่ มันจะไปเกิดที่ไหน เจ็บแข้ง เจ็บขา เจ็บหลัง เจ็บเอว เจ็บเกล้าเมาหัว มรรคผล นิพพาน มันเกิดขึ้นที่นี่แหละ ถ้าปฏิบัติให้ตั้งอยู่ในหลักอันนี้แล้ว ก็ตั้งอยู่ในธรรมนั่นแหละ ตั้งอยู่ในศีล ศีลก็คือการนำความชั่ว ความผิด ออกจากกาย จากวาจา จากใจของตน หรือเรียกอีกอย่างว่ามรรค มรรคก็คือการนำความผิดออกจากตนนั่นแหละ มันจึงเป็นหนทาง เอาแต่น้อยเท่านี้ก็พอ อย่าไปเอามาก จะเป็นธรรมเมาไป เอาเข้าจริงๆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ เป็นธรรมเมาไปเสีย เพราะไปติดสังขาร สมุทัยก็อันเดียวกันนั่นแหละ มรรคธรรม วิโมกขธรรม ก็อันเดียวกันนั่นแหละ มรรคสัจอันใด วิโมกขธรรม เป็นที่ดับทุกข์ก็อันนี้ อริยมรรคยกขึ้นก็เหมือนกับศีล ศีลห้า ศีลแปด วินัยศีลห้า วินัยศีลแปด ก็อันเดียวกันนั่นแหละ คือการนำความผิดออกจากกาย จากใจ ศีลก็คือการนำความผิด ความชั่วออกจากกาย จากใจ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เป็นเรื่องของสังขารมาแต่ดึกดำบรรพ์ นับภพ นับชาติ นับอสงไขยไม่ถ้วน เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด อดีตเป็นธรรมเมา อนาคตเป็นธรรมเมา จิตดิ่งอยู่ในปัจจุบัน รู้ในปัจจุบัน ละในปัจจุบัน วางในปัจจุบัน ตัดออกในปัจจุบัน กิเลสตัณหา ความพอใจ ไม่พอใจ ตัดออกในปัจจุบัน จึงเป็นธรรมโม เอาแต่อดีตอนาคตเป็นธรรมเมา ถ้าจะเจริญมรรคก็เทียบเคียงกับศีลห้าศีลแปดศีล10ก็เหมือนกัน รวมลงในอริยมรรค ต้องฝึกตาหูจมูกลิ้นกายอินทรีย์ทั้งห้านี่แหละ ฝึกทวารทั้งห้าให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ได้ ศีลห้าก็ตามศีลแปดก็ตาม ศีล10ก็ตาม ตั้งไว้ในใจนี้ ความผิดเกิดขึ้นก็นำออกเสีย นำความผิดความชั่วออกจากกายจากวาจาจากใจ ออกจากตาหูจมูกลิ้นและกาย ตานี้สำคัญ ธรรมทั้งหลายไหลมาจากเหตุ ตาเป็นเหตุหูเป็นเหตุ จมูกเป็นเหตุ ลิ้นเป็นเหตุ กายเป็นเหตุ ละให้มันได้ตัดให้มันได้ให้มันดับลงไปได้ วางสังขารสมมติเสียแล้วมันจึงรู้แจ้งทุกข์ ก้อนธรรมโมก็อันนี้ก้อนธรรมเมาก็อันนี้ การกำหนดรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่ ก็จับก้อนอันนี้แหละขึ้นมา ทุกข์มันเกิดขึ้นที่นี่สมุทัยมันก็เกิดที่นี่มรรคมันก็เกิดที่นี่ นิโรธมันก็เกิดที่นี่ รู้แจ้งมรรคผลนิพพาน รู้จริงเห็นจริงก็เห็นที่นี่แหละ ถ้าไปรู้แจ้งที่อื่นใช้ไม่ได้เป็นธรรมเมาไป ถ้าเรากำหนดขึ้นแล้วสัญญามันก็ตั้งขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหลายอเนกอนันต์นับไม่ถ้วนตรัสพระธรรมเทศนาโปรดเวไนยสัตว์ก็ชี้ลงสู่กายสู่ใจเรานี้ทั้งสิ้น ไตรโลกทั้งสามนี้กามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา ไตรวัฏมันหมุนอยู่ในไตรโลกอันนี้ อกุศลธรรมเมา เป็นรากเหง้าของกิเลส1,500ตัณหา108สังโยชน์ธรรมก็ดี โยคะธรรมก็ดี โอคะธรรมก็ดี พระพุทธเจ้ารู้แจ้งเห็นจริงแล้วพระพุทธเจ้าเป็นพุทธนายก พระองค์พาพุทธเวไนยสัตว์ให้รู้แจ้งสัจธรรม ตัดข้ามสังขารโลกโอคะอันกันดาร กาโมคะเป็นธรรมเมาที่หนึ่งภโวคะเป็นธรรมเมาที่สอง ทิฏโทคะเป็นธรรมเมาที่สาม อวิชโชคะเป็นธรรมเมาที่สี่ ซึ่งเป็นความมืดไม่รู้แจ้งอริยสัจธรรม ดับอันนี้ได้แล้วก็เบาอกเบาใจ กิเลสอนุสัยมันสำคัญ ถ้าเราบอกว่าเอาปัจจุบันนี้แหละ พอเราตั้งท่าใส่มัน มันก็ตั้งท่าใส่เราเช่นกัน กิเลสตัวนี้ให้ระวัง มันครองใจสัตว์โลกมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ขันติบารมี อดทนด้วยกายอดทนด้วยวาจา อดทนด้วยใจ ความพอใจก็เป็นกิเลส ความไม่พอใจก็เป็นกิเลส ตัณหาก็เหมือนกันนั่นแหละ มันหมุนอยู่ในไตรวัฏ เกิดก็เพราะตัณหา ตายก็เพราะตัณหา ทุกข์ก็เพราะตัณหา สุขก็เพราะตัณหา ความพอใจก็เพราะตัณหา ความไม่พอใจก็เพราะตัณหา อะไรอะไรก็เพราะตัณหา มันหมุนอยู่ในไตรโลกอันนี้ ต้องค้นลงมาสู่อันนี้ อย่าไปค้นลงในที่อื่น ค้นไปที่ก้อนธรรมโม ก้อนธรรมเมานี้แหละ เป็นที่ตั้ง ผู้ที่จะดำเนินการฝ่ายโลก ก็เอาสมบัติอันนี้แหละเป็นที่ตั้ง นักบวชทั้งหลายผู้ตั้งอยู่ในศีล ในธรรมวินัย ก็เอาก้อนนี้แหละเป็นที่ตั้ง เป็นที่ตั้งของศีล เป็นที่ตั้งของธรรม เป็นที่ตั้งของมรรค เป็นที่ตั้งของผล เป็นที่ตั้งของพระนิพพาน รู้เข้ามาสู่อันนี้แหละ อย่าไปยึดถือเอาอย่างอื่น